สวัสดีครับทุกคน อยู่กับชัยใหญ่นะครับ แล้วก็ทรงผมที่เปลี่ยนไปนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ในเส้นทางของรถนะ ที่คนเนี่ยใช้เอาไว้วิ่งสัญจรนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมว่าผมเดินเข้ามาป่าเนี่ย จะไปเยี่ยมอรวรรณกับลุงนายหน่อยนะครับ สองพ่อลูกกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าแกกำลังทำอะไรกันอยู่ แกกำลังคิดค้นทำอะไรบางอย่างอยู่นะ ผมไม่รู้ เขายังไม่บอกผมเลยนะว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรครับทุกคน แต่ลุงแห้วเนี่ย น่าจะอยู่กับลุงนายนะ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังนะครับทุกคน ป่าแถบนี้เนี่ยจะเป็นไผ่ผสมดงดิบนะครับ ปนๆ กันไปนะ นี่ทุกคนสังเกตมันเป็นทางวิบากนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ป่าลึกอะไรมากนะครับ แต่ ณ ที่ที่นี้เนี่ย ทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยเคยโดนปล้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยใช้ออกมานะ แต่ตอนนั้นมีรถนะครับทุกคน ออกมากับรถนะ ไม่ได้เดินแบบนี้นะครับ มันยังปล้นอะนะครับทุกคน แต่ผมว่าสมัยนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ ทางนี้ก็ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าแหวกไปดีๆ นะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนนะ ผมว่าทุกคน ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยเหมาะกับการทำห้างไหม ผมว่าเหมาะอยู่นะทุกคน แจ๋วเลย ผมว่าผมเข้าไปดูใกล้ๆ ดีกว่านะ เดี๋ยวดูแถวต้นแถวนี้ก่อน ต้นเนี่ยสูงใช้ได้แล้วก็เหมาะกับการทำห้างมากๆ เลยนะครับ โอเคทุกคน เมื่อกี้ภาพมันเบลอนิดหน่อยนะ ภาพมันเบลอนิดหน่อย อุ้ย มันรกอะ ผมว่าผมไปดีกว่านะ เนี่ยนะครับ รถทุกคนที่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็จะต้องก้มกันหมดเลยนะครับ ไม่ก้มเนี่ยตีลังกาหล่นจากรถแน่นอนนะครับ หัวโล้นเลยนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ชิลดีนะ ไปกันต่อนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมได้ยินเสียงหมาเห่าด้วย แล้วก็คนขอช่วยด้วย เอ้ย คนขอ ทุกคนได้ยินเปล่า มีคนขอความช่วยเหลือ ต้องไปดูนะครับ เสียงเนี่ยมาจากทางไหนวะทุกคน ผมเนี่ยไม่กล้าทักดังด้วยนะครับ ผมเนี่ยไม่กล้าทักดังด้วยนะครับ นี่มันในป่าในเขานะครับ ทุกคน ช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรวะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เส้นนี้เนี่ยมันเคยมีโจรนะ ผมไม่กล้าทักมั่วเลยนะครับ โอ้โห ต้นไม้ เหมือนข้างล่างเนี่ยจะมีไม้ล้มนะทุกคน แต่ว่าเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยเมื่อกี้เนี่ยไปไหนวะ มันไปไหนครับ ผมเนี่ยไม่อยากตะโกนทักเลยนะครับ เหมือนตรงนั้นจะเป็นโพรงไม้นะครับ เหมือนสัตว์สักอย่างจะเข้าไปอยู่นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ไปรบกวนสัตว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ทุกคน มีขยะหนึ่งชิ้นแล้วนะ โอ้โห รถลงไปได้แล้วนะ ทุกคนครับ ผมเนี่ยไม่อยากไปจากโซนนี้เลยอะ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ยินคนขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยเงียบไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยคาใจมากๆเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจไงทุกคนว่าเสียงเนี่ยมันมาจากทางไหน หรือว่าหูผมไม่น่าฝาดอะ แต่ว่าผมไม่กล้าทัก ผมไม่อยากทักจริงๆนะครับทุกคน เผื่อมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นคนนะ ทุกคนก็คงจะเข้าใจผมนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีเรื่องในป่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทุกคนลองฟังเสียงนะครับ ลองฟังเสียงนะ ลองฟังดู รอบนี้ไม่ใช่คนขอความช่วยเหลือแล้วนะครับ แต่มันเสียงรอบนี้เหมือนคนกำลังตัดไม้อยู่อะ แต่ที่ผมงงคือเสียงมันมาจากทางไหนอะทุกคน ผมว่าผมเดินออกจากรางทางรถวิบากก่อนนะครับ นะครับ เถาวัลย์นะครับทุกคน แต่ว่ามันเป็นเถาวัลย์ทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ เสียงเนี่ยไม่หายไปเลยนะครับ เสียงเนี่ยเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ ละ นะ ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าหรือเปล่า ทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าหรือเปล่า เหมือนกำลังจะมีนายพรานมาแถวนี้นะครับ ผมว่าผมเนี่ย ผมต้องไปก่อนนะครับ ผมไม่รอแล้วนะ ใครจะขอความช่วยเหลือจากผม ผมไม่รอแล้วครับ ผมไม่ชอบคุยด้วยเลยนะครับ พวกนายพรานเนี่ย ผมว่าถ้าผมลงไปทางนี้เนี่ยนะ ผมเจอนายพรานคนนั้นแน่เลยนะครับทุกคน ทุกคนสังเกตเลยนะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหมาเนี่ย แสดงว่าแถวนั้นน่ะ มีนายพรานนะครับ แล้วนายพรานเนี่ย ก็กำลังล่าสัตว์อยู่นะ ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงตัวเองเนี่ยไปจู่โจมสิ่งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนายพรานขึ้นห้างเนี่ย เขาจะไม่เอาหมาไปนะครับทุกคน ผมว่าผมต้องขึ้นไปทางนี้ เฮ้ย
เอากล้องเราไป
อะไร ใจเย็นๆ แป๊บนึง
เอากล้องเราไป เอากระเป๋ามา
กระเป๋าอะไร แป๊บดิ แป๊บ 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 อะไรเนี่ย
กูบอกว่าเอากล้องเราไป
โอเค โอเค
รอส่งกระเป๋ามา
กระเป๋าไหน กูมีลูกเดียว ผมมีลูกเดียวครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยทุกคน นายพรานเนี่ยรอผมอยู่แน่แหละ ไปเจอกันข้างบน เสียงมาอีกแล้วนะ เสียงมาจากทางไหนวะ เสียงอะไรวะ ต้องเข้าไปดูหน่อยแล้วมั้ง เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย อะไรเนี่ย
เอากล้องหลบไป
อะไร
เอากล้องหลบ
มึงพูดอะไร
เอากล้องหลบไป
เอากล้องหลบเหรอ เออ มึงหลบให้กูหน่อยนะ คุณหลบให้ผมหน่อยนะ พอดีผมต้องใช้ทางเนี้ย อ่ะ ผมเอากล้องหลบละ มีธุระอะไรกับผมเหรอ
มีเงินไหม
โอ้ย เงินผมไม่มีหรอกลุง พี่ ผมไม่มี
มีอะไรบ้าง
ผมไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีอะไรเลยครับ
เราเดินมาทางนี้ได้ไง
ก็ตอนแรกผมจะเดินลงไปข้างล่างไง ข้างล่างมันมีนายพรานอะ พวกนายพรานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อาวุธครบมือนะ คนพวกนี้ ไม่ใช่แค่อาวุธ ไม่ใช่แค่อาวุธนะพี่ พวกมันเนี่ย ครบทั้งวิชาอาคม พี่ให้ผมผ่านทางนี้ไปเถอะ
ในกระเป๋าเอ็งมีสมบัติอะไรไหม
โอ้ย ไม่มีพี่ จริงๆ ผมรีบเนี่ย เดี๋ยวแม่งขึ้นมา โอ้พี่ จริง
ไม่มีของ
ไม่มี
ไป
โอ้ย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลย มันไม่มีจริงๆ เนี่ย เอ้า มีจริงด้วยนะ เร็วๆ ดิพี่ เดี๋ยวนายพรานขึ้นมา ก็ผมบอกแล้วในกระเป๋าผมมันไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้หรอก
มีแต่ยา พี่เอาไหมล่ะ มีแต่ยา ผมว่าพี่คงไม่อยากได้หรอกมั้ง ถ้าพี่อยากได้พี่เอาไปเลย ผมจะรีบไปทางเนี้ย
ไม่มีอะไรจริงๆ ด้วย
ก็ผมบอกแล้วไม่มี ไปพี่ เอาไง จะหลบให้ผมเปล่า ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลย จะหลบให้ผมเปล่า เหมือนยืนมองอะไรสักอย่าง เอาพี่ยังไง จะให้ผมไปไหมเนี่ย ผมรีบเนี่ย
ไม่ไป
โอ้ย ไม่ให้ผมไป
เอ็งมากี่คน
เนี่ย ผมมาแค่เนี้ย คนเดียวเลย
แล้วเอ็งสัญจรเส้นนี้ได้ไง
นานๆ ทีผมจะมา เร็วๆ เถอะ เร็วๆ หน่อยพี่ ผมอุตส่าห์เรียกพี่แล้วนะ ยังไงพี่ ให้ผมไปได้แล้วใช่ไหม ผมไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอนายพรานนะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเจอพวกนายพรานเลยนะครับ ถ้าเจอพวกนายพรานนิสัยดีเนี่ย ก็แล้วไปนะทุกคน แต่ผมไม่ชอบพวกนายพรานอย่างชอบพกปืนเข้าป่านะครับ เดินมาได้ไกลแล้วนะทุกคน โอ้ย กะว่าจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆ นะ ต้องขึ้นมาอีกเฉยเลย ผมใกล้ไปถึงทางลูกรังใหญ่แล้วทุกคน วิ่งมานะครับเมื่อกี้ เลยเหนื่อยนิดหน่อย ทุกคนครับ เรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ย ผมจะบอกความจริงทุกคนนะครับ ผมเนี่ยจะไปงานแต่งของอรวรรณนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจัดให้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ผมว่าผมคงไม่ได้ไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าลุงนายกับลูกสาวเนี่ยจะโกรธผมหรือเปล่านะครับ จบเลยนะทุกคน โอ้โห แต่ก็ผมไม่ชอบนายพรานนะ ทำยังไง ผมเกลียดมากเลยนะ ผมเคยโดนนายพรานขู่ฆ่าอยู่รอบหนึ่งนะครับทุกคน เอาปืนเนี่ยจ่อหัวเลยนะ แต่เขาไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นงานนะ เราคุยกับเขา ค่อนข้างร้อนเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยอดนะครับ ผมว่าอดไปงานแต่งแน่ๆแหละ ก็เสียดายนะครับ เสียดายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ผมว่าเขาคงจะโกรธผมหนักมากๆแน่ๆเลยลุงนายนะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้เอาของมีค่าอะไรมาเลยนะครับทุกคน มีแต่ยานะครับ ที่พี่ๆ FC เนี่ย มักจะชอบสั่งให้ผมเนี่ยพกติดตัวเป็นประจำนะครับ ผมเนี่ยพกติดตัวเป็นประจำเลยนะ ยาเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ เผื่อเจอคนเจ็บคนป่วยในป่าเนี่ย เราจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยพอมันเห็นว่าผมเนี่ยไม่มีของมีค่านะทุกคน มันไม่เอาผมเลยนะครับ มันไม่สนใจเลยอะ แต่แรกๆผมก็คิดว่ามันจะไม่ปล่อยผมแล้ว ผมคิดว่าผมเนี่ยจะต้องบู๊กับมันซะแล้วนะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ ผมเองก็จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย แล้วก็จะได้ไม่ต้องทำใครให้เจ็บตัวด้วยนะครับ แต่มีดของมันเมื่อกี้เนี่ยสวยมากเลยนะ ผมเนี่ยอยากได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นมีดที่มันปล้นมาหรือเปล่า แต่มีดเล่มนั้นเนี่ยผมว่าสวยจริงๆนะ โครงมันเนี่ย โอ้โห ของแท้เลยแหละ ครับ วันนี้เนี่ยคงไม่ได้ไปงานแต่งละ จบเลย กลับบ้านดีกว่าทุกคน เมื่อกี้เนี่ย พี่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะบ่นผมว่าทำไมไม่บวกไม่สู้นะครับ ก็ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ เมื่อกี้มันมีดนะครับ แล้วผมเนี่ยมือเปล่านะ ถ้ามันฟันผมเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันจ้วงเนี่ยจบเลยนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่า ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าป่า เข้ามาทีก็อดอีกนะ โดนไอ้นั่นเนี่ย โดน โอ้ ปัญหาเยอะนะครับ กลับบ้านดีกว่า